เงา สวัสดีครับผมก็เรามาอยู่กับ map โบบาบอบา BOBA อ่ะมันอ่านว่ายังไงอ่ะ บอบาบอบาบอบาโอเคงั้นเพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวคนดูจะมาถกเถียงกันที่หลังผมและเบื่อนะครับผม
Boba Simulator.
ตามนั้นนะฮะ ลูกพ่อขี้เกียจตัดเยอะลูกอย่าร้อง ตัวเหมือนมีมารมาผจญโอเค ก็เรามาอยู่กันใน map แล้วนะครับผมก็ไอ map ที่ชื่อว่า
Boba Simulator.
นั่นแหละครับผมก็มีอัปเดตใหม่มานะครับเป็น มิติใหม่
เขาว่าเนี่ย
เจอก็เจอ
คือเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่คิดว่าจะเห็นเว้ยเธอเข้าใจปะเขาไม่เธอลองกอคลิปกลับได้เลยเขามาของเขาอย่างนี้เว้ยทีนี้เขาเห็น เธอเข้าใจปะเกินมาอย่างนี้แล้วไงเขาทำไงดีวะเขาก็เลย
อี เธอตัดออกเอา ตัว <laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนี้เธอกวนตีนเขาแล้ว
Heavenly.
Heavenly นะครับ Heavenly Sky Top เชื่อเสียงเลยวะ เธอ โอ๊ยทุกคน ผมไม่แคสแม่งแล้วคลิปคือแบบไม่อัดละเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดคลิปใจเย็นหยอกเล่น โอเคนะครับผมก็ Heavenly Sky Top
Heavenly.
นะคะเป็นสวรรค์อะไรเงี้ยคือก็อยู่ในเฟรมแบบมอดไหม้มานานแล้วนะครับผมเราจะไปขึ้นสวรรค์กันนะครับซึ่งเราจะปลดล็อกเราต้องใช้ 1DE ขึ้นไปนะครับซึ่งตอนเนี้ย 1DE เนี่ยเวลาเราจะปลดล็อกเนี่ยหลายคนถามผมมาใน live stream เยอะมากเลยนะครับว่าเราจะ warp ไปที่อื่นเนี่ยยังไงนะครับก็คือ 1DE เนี่ยหรือว่าค่าที่เนี่ยที่มันบอกในประตู warp เนี่ยก็คือค่าที่เรากินชานมนะครับผมก็มาดูกันตรงที่ stat ได้นะครับผมมันก็จะบอกนะซึ่งผมแบบฟาร์มไปไกลกว่านั้นเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะเดี๋ยวย้ายกล้องมาตรงนี้แล้วกันโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ stat เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะ warp ไปเลยเพราะว่าผมสามารถไปได้สบายๆอยู่แล้วนะครับโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ขอคนละ1ไลค์ด้วยแล้วกันนะโอ้โหเรามาโผล่กันแล้วครับผมสวรรค์สมสวรรค์คำล่ำลือนะฮะโอเคก็บอกเลยว่าแบบนี้นะครับก็เป็นแบบที่แม่งมีความ parkour นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามัน parkour ตรงไหนนะแต่ไม่รู้ว่าสวรรค์มีไหมนะมันยังไม่มี obby มาหรอแต่นรกมีนะครับขอบคุณโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาแล้วนะครับก็จะบอกว่ากราฟิกสวยเหมือนเดิมนะครับผมแบบนี้ก็คนเล่นไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็อยากให้เพื่อนๆมาเล่นกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเรามาที่ shop กันดีกว่า อือหือ shop นี่ก็จะแบบว่ามีแบบ sweet tea โมนั่นแหละ honey อะไรต่างๆนะครับผมก็ผมสามารถซื้ออะไรได้บ้าง เงินผมน่าจะเยอะมากๆแล้วนะดีๆ NO ไม่ได้หรอ OC ได้นะครับ ระดับ OC ได้ 80 OC โอเคแต่ผมลองดูนะ 1 NO ไม่ได้นะครับ แต่ว่า อ๋อ sorry คนดูนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมมองข้างล่างแล้วผมชอบมองผิดนะ โอเคโอเคอ่ะซื้อนี้ได้ละกันนะครับผมซื้อมาเลยตอนนี้ผมก็กดกินทีละ 21 OC นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันตรงส่วนของสัตว์เลี้ยงดีกว่านะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะฮะก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่ใช้ค่าสุ่ม 10 DDE นะครับโคตรแพงค่าสุ่มแพงมากคือตอนนี้ผมมีอยู่แค่ 14 แต่ว่าถ้าเราฟาร์มแล้วก็ใช้ตรง shop นะครับผมซื้อชานมตรง shop มันน่าจะได้เยอะขึ้นเนาะอันนี้ก็เสียงตุ้งติ้งตุ้งติ้งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มคือเดี๋ยวผมว่าวันนี้น่าจะมีได้เสียตังค์บ้างแหละนะครับเสีย Robux บ้างแหละ ก็เดี๋ยวมาที่ตรงบูธก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ ที่รักเขาจะต้องทำธุรกิจนะครับขอโทษศัพท์หน่อยโอเคครับผมก็กลับมาในกลุ่มคือผม Robux ไม่พอจริงนะผมเดี๋ยวจะซื้อเป็น double cash ไปก่อนดีไหมหรือว่า double boba boost ดีวะมันคือมันสำคัญทั้งคู่อ่ะมัน49 Robux โอเคผมซื้อได้อีกรอบนึงแต่เราอีกอันนึงอาจจะเก็บไว้ซื้อ lucky นะครับผมคือ cash ไอตรง double เนี่ยไม่ต้องมากมายนะแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงผมค่อนข้างที่จะโหดนะครับเดี๋ยวเราอีควิแบบว่าให้มันใส่สัตว์เลี้ยงตัวที่โหดที่สุดที่มีละกันนะโอเค หลังจากที่ผมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละก็แบบโหดเกินนะครับทุกคนคือ Robux มันหมดจริงๆนะครับวันนี้ stream ไปก็เสีย Robux ไปอีกนะครับก็บอกเลยว่า <sighs> เพื่อทุกคนนะเพื่อคลิปเพื่ออะไรเงี้ยเปล่ามันคือข้ออ้างเอ้ยไม่ใช่แล้วผมขออนุญาตฟาร์มสักครู่หนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่ฟาร์มได้สักพักหนึ่งแล้วนะจริงๆเติมแค่100เดียวก็ได้นะเธอขอโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึงได้ปะตัว ไม่ละไม่คิดว่าจะฟาร์มเองไหวอยู่แต่นานหน่อย รับรีไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมไปที่ตรงส่วนของ group reward ก่อนนะครับผมก็ไปนี่เพิ่มเติมก็ <laughs> บอกไม่ได้อะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะมันกะจะมีเกาะแค่นี้หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันผมลืมบอกไปเลยนะครับตอนที่ผมอัดเกมเพิ่งอัปเดตได้ประมาณ5นาทีที่แล้วนะครับก็คือผมอยู่ในกลุ่มของทางเกมนะครับทาง map นี้นะครับก็บอกเลยว่าแบบ มาไวอะไรไวนะครับบอกเลยคือแบบอัปเดตปุ๊บได้5นาทีคือผมก็มาอัดเลยนะครับแต่ว่ากว่าจะตัดกว่าจะลงก็อาจจะช้าหน่อยสักวัน2วันอะไรประมาณนี้เนาะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการมาสุ่มสัตว์กันดีกว่าเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่ใช้เพชร 20M กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคกด auto ไปเลยเนาะเดี๋ยวลองดูนะครับมี uncommon นะฮะแต่ กระเป๋าก็ไม่ได้เต็มนี่นะอ๋อคือเพชรไม่พอนะครับทุกคนโอเคใช่เราเพชรไม่พอแล้วนะครับก็หุยโหดอยู่นะโหดอยู่นะครับโหดอยู่นะคือถ้าเทียบกับโหดโหดนะครับเดี๋ยวผมขอลบตัวเก่าออกเลยดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงเราก็น่าจะไม่น่าจะได้ใช้แล้วแหละ โอเคครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มแบบว่า1 10 DE กันนะครับผมลองดูเลย ได้ตัว epic มา1ครับผมสุ่มแล้วได้ rare ได้ epic uncommon เลย What เกม bug ไอ้เหี้ย เดี๋ยวถึงกับอุทานไปคำหยาบเลยครับได้ Legendary 2ตัวติดอะแบบเฮ้ยนี่มันดวงหรืออะไรกันครับเนี่ยไอ้ฟ้อนโหบอกเลยว่าถอดตัวนี้เลยครับถอดแบบ <laughs> ขอลองใส่เลยครับ Legendary 0.4% ออก2ตัวติดอะคือแบบไม่มีอะไรจะพูดอะครับคือดวงดีเกินดวงดีเกินไปหรือเปล่าเนาะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Legendary นะ stat start ที่ 18,000 นะครับส่วนตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นตัวเลเนาะ6,400 6,070 แบบธรรมดานะครับแล้วก็มีเปกาซัสนะครับ8,030นะครับก็เอ้ยโหดอยู่นะเดี๋ยวเราลองทำให้แบบว่า Legendary เป็น shiny ไม่น่าจะยากนะเดี๋ยวเราจะซื้อ game pass lucky นะครับเพื่อความรวดเร็วดีไหมในการสุ่มเนาะเดี๋ยวผมจะมี game pass lucky ด้วยละกันเนาะ เอาซะหน่อยคนดูกำลังคิดอยู่ว่าจะเอา game pass lucky หรือว่าจะเอา คือจะเอาจริงๆนะถ้าเราเติม boost อ่ะคือถ้าเราเติม game pass เลยทีเดียวมันคุ้มกว่านะคะเพราะว่า game pass แบบนี้ค่อนข้างที่จะราคาถูกมากๆเลยนะแต่ว่าคือ Robux ผมแบบเหลือน้อยมากๆเลยอ่ะ โอเคครับผมซื้อ game pass lucky มาเรียบร้อยนะครับก็ double lucky เนาะไปสุ่มกันเลย1ชั่วโมงเลยนะ โอเคเดี๋ยวลองมาอัปเกรดดูนะครับผมอัปเกรดชานมนะฮะเป็นแบบ ไม่พอแฮะขาดนิดหน่อยโอเคพอละไปเดี๋ยวลองไปอัปเกรดกันดูนะครับอันนี้ก็คือต้องแบบเหมือนเป็นการเก็บเวลสัตว์เลี้ยงไว้ในตัวเนาะ ผมว่าตู้ที่ใช้เพชรเนี่ยน่าจะโหดกว่านะเพราะว่าตู้ที่ใช้เพชรมีตัว mythic 0.1% ด้วยนะครับแต่ว่าตู้ที่ใช้เงินเนี่ยมันไม่มีนะครับซึ่งเพชรผมมันไม่พอเฉยๆก็เลยไม่ได้ไปสุ่มนะก็เลยเดี๋ยวสุ่มอันนี้ไปแทนไปก่อนละกันเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมจะ AFK แล้วก็สุ่มทิ้งไว้สักพักนะครับแล้วก็มาดูกันอีกทีเนาะก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติม Robux เข้ามาแล้วนะครับผมก็คืออดใจไม่ไหวที่จะเติมจริงๆคือมันดึกแล้วแล้วผมอยากจะทำคลิปให้เสร็จนะครับก็คือผมมีหลายอย่างค้างคาที่ต้องจัดการในแบบนี้นะครับก็เลยจะต้องมาซื้อ game pass กันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าจริงๆควรจะซื้อ game pass แต่แรกมันจะได้คุ้มที่สุดนะครับโอเคก็เพิ่งมาซื้อนะครับก็บอกเลยว่าแบบนี้ก็หมดไปหลาย Robux แล้วพอซื้อ boost นะครับซื้อเพชรคูณ2กันเลยครับเพราะผมคาใจในสัตว์ที่นี้มากแต่ว่าเราฟาร์มเพชรได้น้อยนะครับแล้วก็พวกสล็อตนะครับผมบวก 1,000 นะครับก็คือมันโอเคนะแต่คือมันยังอ่ะคือยังไม่แน่ใจว่า map เนี่ยมันจะอัปเดตต่อไปบ่อยแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมี double EXP นะครับเก็บเลเวลสัตว์เลี้ยงคูณ2เนาะใช่โอเคครับผมแล้วก็สิ่งที่จะต้องมีอีกอย่างนึงก็คือประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยจัดเพิ่มอีกทีนึงนะฮะ save ไว้อัดคลิป map อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็เนี่ยคูณ2เพชรนะครับมันก็จะแบบไวๆเกินนะครับทุกคนโอเคแล้วก็จะไปสุ่มข้างบนเนาะซึ่งคือเพชรเนี่ยคือจะพยายามหาให้ได้มากที่สุดแต่ว่ามันก็ไม่ได้หาง่ายๆมันจะมี obby ของลาวากระโดดยากมากเลยซึ่งมันน่าจะได้ของดีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอ๋อโอเคแล้วก็เพื่อความไวนะครับผม game pass วิ่งเร็วนะครับผม เร็วขึ้นปะเนี่ยนี่คือเร็วขึ้นแล้วป่ะนิดนึงเร็วขึ้นนิดนึง ให้ตายสิ วิ่งเก็บเพชร simulator หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมก็มาร์กหน้าไว้นะทุกคนก็อย่าเพิ่งตกใจหน้าของผมนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อ game pass นะครับ บวกสล็อตเพิ่มนะครับ 149 Robux นะครับ ก็โอเคซื้อไปเลยเรียบร้อยครับผม ผมรู้แล้วว่า game pass ไหนคุ้มที่สุดนะครับ ก็คือใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มอีก 5 ตัวนี่แหละ แต่ว่า Robux ผมนั่นไง ไม่พอ โอ้ยทุกคน นี่มันคือแบบ บอกเลยว่าชิบหายแล้วนะครับ ผมซวยแล้วผมไม่เติมมันนั้นวะโอ้ทุกคนผมขอโทษผมลืมดู น่าจะเติมใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่ม 5 ตัวทีเดียวนะครับ คุ้มกว่าเยอะเลย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผิดก็ช่างมันนะครับ ผมผิดมาแล้วผิดไปเลย อย่ามาโทษผมเลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มเพชรมาถึง 421M นะครับ ก็สุ่มครั้งละ 20M นะครับ ก็สุ่มได้ไม่เยอะหรอกแต่ก็จะสุ่มไปแล้วกันนะทุกคนเริ่มเลยรัวๆครับโบกเลยแบ้งโอเค ตัว epic ออกแล้วนะ อยากเห็นจังเลย legendary จะเป็นยังไง คือ mythic อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วนะคะ คือมันจะต่างตรง epic ขึ้นไปไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ น่าจะใช่ น่าจะต่างสองอันนี้น่าจะต่างกันที่ epic ขึ้นไปเนาะทุกคน โอเคเพชรหมดแล้วนะครับ สุ่มได้แค่แป๊บเดียวเองทุกคน ตอนนี้ก็เพชรก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ใช่แล้วผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือมันต่างที่ระดับ epic ขึ้นไปเนาะทุกคน ซึ่ง epic ของเพชรเนี่ยจะโหดกว่าเยอะเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวก็ยังไงดีอะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าตัว mythic ผมก็ไม่ได้มานะ คือแบบมันฟาร์มนานเกินไม่ไหวนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับแบบนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เสีย Robux จนได้ทุกคน โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย